กิจกรรมในบ้านเรากันบ้างนะฮะขุนศึกเล็กครับได้รางวัลนักมวยไทยอาชีพยอดเยี่ยมในขณะที่วรวุฒิกับสายสุนีก็รับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับสำหรับนักกีฬาคนพิการชายหญิงในวันนักกีฬายอดเยี่ยมปี 67 นะฮะซึ่งจัดในปีนี้นะครับวันนี้เนี่ยยังไม่ใช่วันที่จัดงานนะแต่เป็นการประชุมและประกาศรางวัลล่วงหน้าก่อนนะครับว่าใครได้รางวัลอะไรบ้างสำหรับสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยจัดแถลงข่าวการจัดงานเชิดชูเกียรติและประกาศรางวัลวันนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปี
ค่ะ
67 โดยมีนายธนาชัยประสิทธิ์ครับรองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนายณัฐธีรณัฐสุภานนท์นายกสภาสมาคมธรรมาภิบาลและต่อต้านทุจริตในฐานะประธานคณะกรรมการพิจารณารางวัลแล้วก็คุณวรวุฒิพงษ์ธีรพลนะครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬารวมทั้งคณะกรรมการร่วมแถลงนะครับปีนี้งานเนี่ยจะจัดวันที่ 8 พฤษภาคมนะฮะที่โรงแรมอโนมาแกรนด์กรุงเทพโดยได้รับเกียรติจากคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลครับในฐานะกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเป็นประธานกรรมการจัดงานและนายธนาชัยประสิทธิ์จะเป็นประธานในการพิจารณามอบรางวัลซึ่งมีทั้งหมด 25 รางวัลครับ
ค่ะพาไปดูไฮไลท์ของงานกันบ้างค่ะได้มีการพิจารณาตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรางวัลนักมวยไทยอาชีพยอดเยี่ยมสถิติคือนับตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมปี 2566 จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมปี 2567 ในห้วงเวลา 1 ปีนะคะเป็นทิชากรศรีพรหมมาหรือที่แฟนหมัดมวยรู้จักขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนน้ำหนัก
ครับ
118 ปอนด์ค่ะสถิติการชกคือชกไป 6 ครั้งชนะ5 แพ้ 1 เท่านั้นรางวัลนักมวยไทยดาวรุ่งยอดเยี่ยมได้แก่นายมนตรีอนันต์หรือว่าฉลามชนหน่งบางทรายสถิติชก 9 ครั้งชนะรวดเลย
โอ้โหสุดยอดนะ
ใช่ค่ะนอกจากนั้นยังมีรางวัลนักกีฬาคนพิการยอดเยี่ยมชายได้แก่วรวุฒิแสงอัมพากีฬาบ็อกเซียคลาส BC2 นะคะเจ้าของ1เหรียญทองบุคคลชายในพาราลิมปิกเกมส์ที่ฝรั่งเศสปีที่แล้วรางวัลนักกีฬาคนพิการหญิงยอดเยี่ยมเป็นพี่แววสายสุนีจนะค่ะสมมงจริงๆนะคะกับกีฬาวีลแชร์ฟันดาบค่ะสร้างประวัติศาสตร์คว้า3เหรียญทองในประเภทฟลอยเอเป้เซเบอร์แล้วก็ได้มา1เหรียญทองแดงในประเภททีมในมหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกมส์ด้วย
คนเดียวได้3เหรียญทองใครจะไปสู้พี่แววได้นะ
โอ้โหตอนนี้พี่แววบอกว่าแทบจะอำลาแล้วอ่ะคือไม่รู้จะใช้เงินยังไงหมดแล้วค่ะห้วงชีวิตนี้
ครับผม
ค่ะนอกจากนั้นยังมีรางวัลผู้ฝึกสอนกีฬาคนพิการดีเด่นค่ะให้กับคุณนันทาจันทสุวรรณศิลป์นะคะก็เป็นโค้ชในส่วนของกีฬาวีลแชร์ฟันดาบค่ะ
ส่วนรางวัลยอดนักกีฬาไทยนะครับแน่นอนเป็นใครไม่ได้นะฮะเรืออากาศโทหญิงพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจเทควันโดสาวขวัญใจพี่น้องชาวไทยที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมา2สมัยติดทั้งที่โตเกียวและที่ปารีสแล้วก็ประกาศอำลาทีมชาติเรียบร้อยนี่เป็นเพียงคนที่2เท่านั้นของนักกีฬาไทยนะที่ได้รางวัลนี้คนแรกก็คือเขาทรายแกเล็กซี่ครับ
ค่ะ
ที่เคยได้ตั้งแต่ปี 2535 นู่นเลยครับ ส่วนรางวัลธรรมาภิบาลทางการกีฬา เป็นสมาคมกีฬาแบดมินตันและสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย บุคลากรผู้ทรงคุณค่า มีนายภูริศพิรมภักดี ดร.จำลองอนันตสุข คุณสมชายภูลสวัสดิ์ คุณสิริชัยวงศ์พัฒนกิจ คุณสุภชีพดิษเทศ คุณบุษบายอดบางเตย คุณปรีดารอดโพทอง และคุณบรรลือชัยผิวสารครับ
ที่ทราบกันอยู่แล้วว่าสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาเนี่ยได้จัดงานนี้ขึ้นมาทุกปีนะครับเพื่อเป็นเชิดชูเกียรติให้กับนักกีฬานะครับทีมชาติไทยนะครับทุกคนนะครับที่สร้างผลงานให้กับชาติไทยนะครับในกีฬาแข่งขันกีฬาต่างๆ อย่างเช่นกีฬาโอลิมปิก กีฬาเอเชียนเกม กีฬาซีเกม หรือแม้กระทั่งกับกีฬาคนพิการนะครับซึ่งรางวัลต่างๆนี้นะครับก็คณะกรรมการก็ได้พิจารณามาอย่างดีเยี่ยม แล้วก็อย่างยุติธรรมที่สุดที่จะมอบให้กับนักกีฬาผู้ทรงคุณค่าในปีนี้นะครับ
สำหรับงานวันนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปี 67 ซึ่งจะจัดในปีนี้นะครับ ย้ำอีกทีจะมีขึ้นในวันที่ 8 พฤษภาคมที่โรงแรมอโนมาแกนกรุงเทพครับ